สวัสดีครับ ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะครับ กรมการขนส่งทางบกได้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน เทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อลดสถิติอุบัติเหตุและความสูญเสียให้เหลือน้อยที่สุด เพื่อประชาชนทุกคนได้เดินทางกลับภูมิลำเนาอย่างปลอดภัยและมีความสุขครับ
กรมการขนส่งทางบกขอเชิญชวนผู้ใช้รถใช้ถนนเดินทางวิถีใหม่อย่างปลอดภัยเตรียมความพร้อมของรถก่อนการเดินทางช่วงปีใหม่โดยใช้บริการตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยที่ให้บริการตรวจเช็คสภาพรถยนต์และรถจักรยานยนต์เบื้องต้นก่อนเดินทางกว่า ยี่สิบ รายการโดยไม่คิดค่าบริการตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เช่นการตรวจระบบเบรกสภาพยางอุปกรณ์ปัดน้ำฝนระดับน้ำมันเครื่องและความสกปรกของน้ำมันเครื่องหม้อน้ำและรอยรั่วการทำงานของไฟส่องสว่างไฟสัญญาณต่างๆประชาชนและเจ้าของรถสามารถนำรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์เข้ารับบริการณศูนย์บริการของภาคีเครือข่ายภาครัฐและภาคเอกชนรวมกว่า สองพัน แห่งทั่วประเทศอาทิผู้ผลิตและผู้แทนจำหน่ายรถยนต์รถจักรยานยนต์บริษัทประกันภัยสถานตรวจสภาพรถเอกชนศูนย์บริการน้ำมันศูนย์บริการติดตั้งแก๊ส แอล พี จี และ เอ็น จี วี กรมการขนส่งทางบกชวนทุกคนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนต้องตรวจสภาพความพร้อมของรถเครื่องยนต์อุปกรณ์ส่วนควบของรถก่อนใช้งานอยู่เสมอหากพบความผิดปกติให้รีบแก้ทันทีเพราะพาหนะที่ไม่พร้อมใช้งานอาจเป็นสาเหตุให้เกิดอุบัติเหตุทางถนนได้
เดินทางใกล้ไกล อย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดการเดินทาง ส่วนรถจักรยานยนต์ต้องสวมหมวกนิรภัยทั้งคนขับและคนซ้อนนะครับ สวัสดีครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม